เสียดายนะไม่ได้มา
ชุมแพกำแพงเพชร
สองศูนย์เก้าเต็มๆนะ
ปาดเขาถือหลายบ่ค่ะ
ก็ถือคนละสี่หมื่นห้าหมื่น
เลขเทียนหัวโลงบ่ปู่
ป๊าด
นะ
เขา
ก็ถือคนละสี่หมื่นห้าหมื่นหมดนะ
สองศูนย์เก้าเลขเทียนหัวโลงเหรอครับ
เออนี่นะ
โอ
อืม
โอ้้
ตะคมก็มานี่ละ
ครับแล้ว
ตะคมเอาเอาเลขไปสองสองศูนย์หก
โอ
เอาสองศูนย์หกกับสอง้ศูนย์หกก็กลับหกกับเก้าตัวเดียวกันว่าซั่น
อื
แสดงว่าสามตัวเลยเหรอครับปู่เ
สามตัว
ม
ขาเขาถูกหลายไหมครับปู่
เนี่ย ถูกคนละห้าหมื่น
ป๊าด
อืม
ตุ้มแท้คนเนาะ
โอ้ถูกคนละห้าหมื่นเลยนะปู่เนาะ
ทางชุมแพเนาะปู่เนาะ
อืม
กะ
ว่าเนี่ยย้ายหลวงปู่นี่ออกมาเจ้า
ครับผม
อ
อืม
ย้ายออกืไปไว้พุ่น
ม
ครับ
เด็กหัวโลงบ่ปู่ที่เขา
เลขเชือกหัวโลงนะปู่เนาะ
น้ำตาเทียนหัวลง
เทียน
โอ้เทียนหัว
เทียนหัว
เทียนหัว
โลง
โลง
โลงนะ
นะครับ
เนาะค่
ครับผม
เทียนมันหอยโตลงมาจากต้นมะขามนะโต
ะ ผีหยังปู่
โตเป็นงูไหมหัว หัวเป็น หัวเป็นหัวโล้นๆ
ค่ะ
มีแต่เปียดเลยยัง
ผีเปรตบอกเลข
พี่เปียดมาเอาข้าวสากบ่ทันหมู่พุ่น
โอ
โอ้้ฮู้ได้จังไดปู่
เอ้าเป็นหยังคือมาจังซี่ผีสิครับว่าซั่นผีแม่งนึกมาหากูว่าซั่นออกไปว่าซั่นอ้าซั่นตัวหนังสือแดงๆออกจากปากมันไง
ครับ อัน
ห้าหกไหม
โอ
อันนี้ฝันหรือเรื่อ้งจริงครับปู่ฝัน
เออฝัน ตอนเช้าไง
อือๆ
ครับ
บุญข้าวสากแล้วนะ
ครับผม
จ้า
มันมาเอาบุญข้าวสากบ่ทันหมู่
โอ
มัน้เลยแผ่เมตตาให้
ครับ
โอ้ยยายเพิ่นบอกเลขได้อมื้อเช้านี่ซั่นดอกมื้ออื่นซื้อได้เด้อซั่นดอกห้าหกบ่ถือแต่เสาหัววะ
อื
โอ้แต่รอบเมื่อกี้เนี่ยสองศูนย์เก้าเลยเหรอ
ม
เออสองศูนย์เก้านั่น
ครับปู่ ชัดสามตัวเลยเหรอครับ
แม่น
เทียนเทียนหัวโลง
นี่ เออนี่เห็นบ่ตีเป็นสองศูนย์เก้าวันนี้จานคมดันว่าน้อยศูนย์ศูนย์หก
ครับ อื
นี่เจ้ายังมาดันไปไหนว่าซั่น
ม ครับ
ส่งไปให้มัน
เขาถือหลาย
เขาถูกหลายไหมครับปู่
อืม อืมถือหลายคนอยู่ก็ถือหลายคนอยู่ซุ่มเขามีเงินก็กลับได้เด้
ครับ
อืมบ่ได้มาโดนเนาะ
เขาซื้อกลับ
โอ
ปู่เนาะมื้อ้นี้สิเอาเทียนหัวโลงอีกบ่ค่ะ
วันนี้เทียนหัวโลงอีกใช่ไหมครับปู่
แม่น
ครับผมโอ้โชคดีนะครับผมวันนี้
ตายอยู่
ได้มาหาปู่นะฮะปู่เทียนหัวโลงนะครับ
เทียน โดนละลันเทียนแล้วนี่โดนแล้ว
ค่ะ
แต่
เดี๋ยวนี้ยังทำเชือกเหมือนเดิมอยู่นะปู่เนาะ
เสียกบ่ได้เฮ็ดแล้วเสียกเผาถิ่ม้แล้ว
โอ เชือกเผาทิ้ง
อืม
ที่
อืม
กระเทียม
เทียนหัวโลง
เทียน
โอ้
ปากกาหัวโลงมัน
อื
ครับ
ปากกาเขาเจ้าเอิ้นปากกา
มปากกาแม่นกว่ากันเนาะปู่เนาะ
แม่นว่ากันตัวเขียนจวดจวดโลด
โอ
งวดนั้นก็ถือได้ที่มาเอานั่นที่ว่าอัน
้
อ่า
ผีให้ตีนน่ะ
ผีให้ตีน
เออ
<laughs> รอบนั้นเข้าเลยครับปู่
คือ ฮะ
รอบนั้นเข้าเลยนะครับปู่
เข้าอยู่ค่ะ
เขาอืม
อ
บ่ได้มาซื่อๆมันืไกล
ม ครับ
มื้อนี้มาก็เลยเวลาเหลือก็แวะปู่กันนะว่าซั่น
ไอ้ยังว่า มื้อนี้มื้อนี้มื้อเช้านี่เอาโอ่งนี่ออก
ครับ
เอาหลวงปู่อยู่หั่นออกย้ายออกเด้
ค่ะ
ครับ
ย้ายไปไว้พุ่นไถถิ่มหมดเลย
โอ
ปิดวัดปิดว่ากูนั่งทับบารมีกูไว้นี่กูสิสร้างหยังบ่ได้สร้างหยังจักเที่ยเปิดวัดให้กูเด้อว่าซั่นน่ะ
้
อืม
อืม
เห็นบ่ไว้นี่บ่มีคนกราบคนไหว้ไปไว้ญี่ปุ่นนี่เขามีคนกราบ
โอ
อื
ย้ายไปไว้พุ่นนิมนต์เด้อหลวงปู่
ครับ ที่วันนี้เราก็จะไปทำพิธีกันที่เดิมใช่ไหมครับปู่
อืมอยู่หันโจม พระองค์นั้นปูนประมาณ ตันกว่านั่นโจมสี่คนลง
ครับ
เอาเบาๆเด้อเจ้าอยากอยู่นี่เจ้าอย่าหนัก เอาไปอยู่ง่ายๆแต่ข้อหักได้กันบ่หนักกันเน็ตหนักกว่า
อืม ครับ
อืม
เขาเลย
อืม
ไม่ใช่เพราะมันหมดแนวถึงอายุไขของมันมันก็ดับ เราเขียนเป็นปริศนาธรรม
โอ้ปู่ก็ไม่ส่งข่าวเนาะงวดเมื่อกี้อะครับผม
มีเบอร์ซะที่ไหนเรา
เอา
ไม่มีเบอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไปครับปู่
มีแต่สี่งวด
สี่งวดแล้ว
สี่งวด
สี่งวดนี่สองตัวหรือสามตัวครับปู่
งวด งวดสองตัวสองหนหนึ่งหกกับห้าหก
ครับ
งวดเมื่อกี้ มันสองสองศูนย์หกสองศูนย์เก้า
ครับ
ที่ให้เขาไปหรือปล่อยเขาไป
อืม
งวดก่อนมันอะไรอ่ะเก้าห้า
ครับ
ในพรรษา
ในพรรษา นะครับ
งวดงวดห้าหกได้หมื่นหนึ่ง ได้หมื่นหนึ่งพอดีได้ค่าไฟวัด
อืม ครับผม ครับเออ <laughs> เอาเดี๋ยวเรารอ
อืม
พอดีได้ ไปร่วมไปที่วัดเลย ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง พุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเมสิทธิวาจามายตังสิทธิเตจามายตังพุทธังสัจจังนามามิหัง สาธุสาธุโอกาสะโอกาสะข้าพเจ้าจะขอโอกาสอาราธนาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย
เป็นเทียนหัวโลงเนาะค่ะ คือต้อง
ขอรถตู้จะขั้น
ต้องใส่เทียนหัวโลงนะคะ
ผ้าเลย ญาติโยมเลย อ่ะเขียนเลยเขียนงามๆ เขียนเป็นตัวแล้วก็พ่อ ขอสามตัวด้วยมัน เขียนเป็นตัวไปตัวมันด้วย เขียนงามๆ
มันบ่เป็นตัวเนาะ ปู่เพิ่นบ่เอาเนาะค่ะเพิ่นเอาออก จังว่าตัวใดเนาะปู่ตามปู่เคยเอา
ครับ ตัวไหนครับปู่ครับ
ห้าก็ห้า
ตัวแรก ห้า
อืม
ได้ให้ปู่เบิ่งให้เนาะค่ะ
เป็นห้าเป็นสองก็ได้เดะเนาะ
หากับสองตัวเดียวกันติ
แม่นค่ะปู่
<laughs> คือเขาว่าหากับสองตัวเดียวกันติ
ค่ะ
ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะปู่เนาะ
อืมเดี๋ยวขอสามตัวเนาะ
ขอสามตัวนะครับ
เอาพญาลี
ตัวเลขงาม
เราเราเก่งอยู่เด้
ตัวหนังสืองามพร้อม
ครับ
เขียนเก่งอยู่เด้
เอาเดี๋ยวรอตัวที่สองค่ะพี่น้อง
งวดที่แล้วสามตัวนะครับ เอฟซีครับ สองศูนย์เก้านะครับงวดเมื่อกี้นะฮะ
งามอยู่เนาะ ว่าห้าก็เป็นห้าว่าสองก็เป็นสองเด้นี่เนาะ
อันนี้จะเป็นตัวที่สองค่ะ
ครับ เอา เอฟ ซี คอมเมนต์นะครับผมตัวตัวที่สองเป็นตัวไหนนะฮะแต่สวยนะ
โอ้เขียนสวยอย่างเดียว สวยสวย
อย่าลืมว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน <laughs> สองกับห้าก็ตัวเดียวกันนะ
ครับรอบนี้ เออ
แม่นค่ะ
แม่นค่ะ
ครับ อาจจะเป็นเก้าก็ได้นะปู่เนาะ
ได้สองตัวแล้วพี่น้อง
ตีเบิ่งเนาะค่ะ
อีกตัวหนึ่งปูอีกตัวหนึ่ง
ปู่ขอแค่สามตัวนะคะ
โอ้เขียนงาม
เขียนมา
อืมเขียนงาม
สองหก
หกสวยมากไม่หกก็เก้านะ เอฟ ซี เนาะ
เขียนเป็นตัวแล้วก็หยุด
เลขอะไรนะเนี่ย ตัวที่สามนะครับมาแล้วนะครับผม ตัวไหนครับเนี่ย เดี๋ยวเลข วิ่งสวยมากเลยนะครับ อันนี้คือตัวที่สามนะครับผม
ตีง่ายๆตีง่ายมาก
ตัวไหนครับครู ตีง่ายๆ
สองหก
ๆสองหกเก้า
สองหกเก้า
สองหกเก้าเหรอครับปู่
สองหกเก้า
สองหกเก้า ปู่ตีเป็นสองหกเก้านะครับ
ตีง่ายๆเลยบอกค่ะปู่
สองหกเก้า
ปู่ปู่ตีเป็นตัวไหนครับปู่ครับ
เก้าหกสองสองหกเก้า
เก้าหกสองสองหกเก้า
สองหกเก้านะครับผม
เออแมนเนาะแต่ว่ามันปีนหัว
คืออยู่เลยค่ะเนาะ
คือว่าอืม
ซื่อๆเนาะ
อืม
คือค่ะ
ครับ
หลวงปู่มันเขียนในงามอยู่ดิ
งามอยู่ค่ะ
เก้าหกสองสองหกเก้านะปู่เนาะ
อืม ไม่ให้ตีนเหมือนเก่านะ
ไม่ให้ตีนเหมือนเก่าแล้ว
ใช่กว่าเก่านะปูเนาะ
เดี๋ยวจะพาเอฟ ซี ไปดูนะครับผม
อืม
สองหกเก้านะคะ เอฟ ซี
ทุกขปตาเจนิทุกขาปจปตาเจนิพยาทุกขปตาเจนิทุกขาโหตุสัพเพวิปานิโน
คือ
คืออยู่ได้เนาะ
พุทธัสสะนิธรรมสารังปเวสุโตโตโลโกโหตตุติวายะตตานังวิปานิตุเมสุมาตานิตายะตนาญานิพานะตุพุทธกังเอวังธัมเมนะละจานุปทังละคันตุ
สองหกเก้าค่ะเอฟซี
เอวังอัตตาละคันตุสัพพทาสาธุ
สองหกเก้านะปู่เนาะ
หนึ่งสองหกเก้า
โอ้สองหกเก้านะครับเอฟ
เก้าหกสอง
ซี ครับ
ก็ไปกับมาของตัว
สองหกเก้านะครับผม
เทียเดียวตอนนี้ ตีเทียเดียวตอนนี้ <laughs> คน
สองหกเก้านะครับ
เอฟ ซี ตีเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ได้ค่ะ
สองหกเกา
เลข้เก้าตัวนี้เนาะ
สองหันหัว
อืม
เลขเก้า
ลงก็เป็นสองเก้าเก้าเนาะ
อืม
แต่ว่าปูตีเป็นสองหกเก้า
แล้วแต่คนสิตี
แล้วแต่คนจะตีเนาะ
ช่วง
อืม
สองหก
เพราะว่าคน
หก
สองหก
ตี
ก็ได้
เก้านะครับผมบาง
เรียนตัวเลข
หมด
บางท่านอาจจะเป็นตีเป็น
อืม
สองหกห้าก็แล้ว
อืม
อืม
แต่ ดุลพินิจเนาะ
ตามความเชื่อ
ขออนุญาตพาไปดูครับ นี่เลย นี่นะครับที่
ปูเด้อ
อาจารย์คมด้านนั่งมันเทียนหยอดเอาสิตัว
อืม
ของ
ครับปู่
ของหลวงปู่บอกเทียนหยอดเอาเด้อให้เขาเขียนให้
ให้เขาเขียนให้เลยนะ
อืม
เออให้
ปู่เนาะ
เป็นเทียนผีหัวโลงเนาะค่ะ
เขาเขียนให้
นี่นะครับผม
ที่ดูครับดูไปพร้อมๆกันนะครับผม เรียวไทม์เลยนะฮะ สองหกเก้านะครับปู่ตีไว้นะครับ งวดเมื่อกี้ก็สามตัวนะครับผม
เอฟ ซี คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมเลขอะไร